สวัสดีครับ ผมสุริต้านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เข้มข้นน่าติดตามต่อเนื่องนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่ในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและฟุตบอลลีกเอเชียศึกซุปเปอร์ลีกจีนนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย at swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่รายแอด swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับ คู่แรกไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเตะกันที่สนามกลางประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเกมระหว่างเรอัล มาดริดพบซัลซ์บวร์กทั้งสองทีมเก็บมาสี่แต้มจากสองนัดแรกมีรุ้นเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่นะครับทำให้เกมนี้มีความหมายความสำคัญอย่างยิ่งโดยชุดขาวล่าสุดเอาชนะปาชูก้าสวยหรู สามหนึ่ง นะครับแท็กติกการเล่นของกุนซือชาบีอารองโซเริ่มจูนติดลงตัวมากขึ้นวันนี้เกมรุกพวกเขาน่าจะได้คิริยันเอ็มบัปเป้ฟิตกลับมาประสานงานร่วมกับจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์และอาดากือเรอร์ตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าทำให้เกมลุกอันตรายเป็นอย่างยิ่งส่วนเกมรับการที่ตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับจะปรับมาใช้อันโตนิโอ รูดิเกอร์จับคู่กับดีนเฮาเซนตรงนี้ครับผมมองว่าเกมรับจะมีความเหนียวแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นรวมถึงตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คซ้ายเทรนต์อาร์โนกับฟานกาเซียก็เริ่มที่จะลงล็อกแท็กติกมากขึ้นเจอกับทางซัลซ์บวร์กนะครับทีมดังของออสเตรียนะครับซึ่งฟอร์มอาจจะดูดีเก็บมาสี่แต้มจากสองนัดแรกนะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดลงไปภายใต้แท็กติกการคุมทีมของกุนซือโทมัสเรสพวกเขามีปัญหาเรื่องของเกมรับและแดนกลางที่ไม่ค่อยลงตัวนะครับส่วนแนวรุกผมมองนะครับว่าเมื่อเจอชุดขาวน่าจะสร้างความ ปั่นป่วนให้ค่อนข้างยากลำบากนะครับที่สำคัญคู่นี้ภายใต้รูปเกมที่น่าจะออกมาเปิดแรกกันและมีการกดดันเดิมพันค่อนข้างสูงนะครับผมมองนะครับว่านักเตะของชุดขาวมีความเขี้ยวแน่นอนมากกว่าเพราะฉะนั้นบทกันไปแล้วสุดท้ายเชื่อว่าเรอัล มาดริดจะสามารถเอาชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเอาชนะแบบยิงขาดเชียร์เรอัล มาดริดนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลลีกเอเชียศึกซุปเปอร์ลีกจีนนะครับเป็นเกมระหว่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตพบต้าเหลียนหยิงโป แชมป์เก่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตฟอร์มการเล่นช่วงต้นฤดูกาลนี้แกว่งไปแกว่งมาไร้ความแน่นอนนะครับแม้พวกเขาจะมีจุดเด่น เรื่องของเกมรุกดุดันอันตรายนะครับแต่ปัญหาก็คือเกมรับสมาธิหลุดเสียประตูง่ายนะครับแล้วก็ยังดูแล้วไร้วี่แววว่าจะดีขึ้นวันนี้รับมือกับทางน้องใหม่ต้าเหลียนหยิงโป้นะครับซึ่งภาพรวมผลงานฟอร์มการเล่นถือว่าดูดีพอสมควรนะครับเรื่องของแท็กติกความฟิตทีมเวิร์คค่อนข้างลงตัวนะครับจังหวะโต้กลับอันตรายเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นในยามที่แชมป์เก่ายังดูขาดความลงตัวเล่นกันแบบไร้ความมั่นใจนะครับมาจำเป็นต้องเอาชนะขาดผมแนะเชียร์ทางต้าเหลียนหยิงโป้นะครับเชื่อว่าเกมนี้จะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดกับออกมาเชียร์ต้าเหลียนหยิงโป้นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลน่าสนใจประจำวันพฤหัสบดีนะครับเชียร์เรอัล มาดริดและต้าเหลียนหยิงโป้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ